อีกหนึ่ง trick ที่สำคัญในการเรียนและการฝึกเขียนสคริปต์หรือการเขียนโค้ด Roblox เนี่ยก็คือการเรียนรู้จากคนที่เก่งกว่าครับ ซึ่งที่ที่ดีที่สุดที่เราจะสามารถหาคนที่เก่งได้เนี่ยก็คือ YouTube นั่นเอง ในวันนี้ผมก็เลยจะมาแนะนำ 8 อันดับ Youtuber ทั้งต่างชาติและไทยที่ผมชื่นชอบที่ทำคลิปเกี่ยวกับ Roblox Studio มาให้ทุกคนไปติดตามกันครับ ก่อนที่ทุกคนจะดูคลิปนะครับผมมีคอร์สสอนเขียนสคริปต์มาแนะนำเนาะซึ่งคอร์สนี้เนี่ยก็เป็นคอร์สที่ผมทำขึ้นมาด้วยตัวผมเอง โดยผมจะสอนตั้งแต่ระดับมือใหม่แบบไม่รู้เรื่องอะไรเลยไปจนถึงขั้นสูงสุดก็คือขั้นทำ map แนว simulator ได้เลยนะครับซึ่งในคอร์สเนี่ยเนื้อหาก็จะมีตั้งแต่ระดับ basic นะครับของการเขียนสคริปต์ไปจนถึงสอนเขียนสคริปต์ map simulator ด้วยนะครับคอร์สนี้มีราคาอยู่ที่ 499 บาท และตอนนี้ก็มีคนสมัครคอร์สนี้ไปมากกว่า 30 คนแล้วนะครับคือมีตั้งแต่ระดับเด็กอายุ 12 ไปจนถึงระดับวัยทำงานเลยนะครับคนที่ลงคอร์สผมเนาะสำหรับใครที่อยากจะเข้าใจสิ่งที่ผมสอนในคลิปนี้เยอะมากขึ้นนะครับผมแนะนำว่าให้ไปซื้อคอร์สผมนะครับแล้วก็เรียนในคอร์สผมก่อนนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับรายละเอียดจะอยู่ที่คลิปแนะนำคอร์สในช่องผมนะครับลองเลื่อนหาดู ส่วนสำหรับใครที่จะซื้อจริงๆนะครับก็ติดต่อมาได้ที่ช่องทางในด้านล่าง description เลยนะครับอันดับที่ 8 นะครับก็คือ RO Builder ครับผมช่องนี้อาจจะไม่เกี่ยวกับการเขียนสคริปต์เท่าไหร่เพราะว่าช่องนี้ทำคลิปเกี่ยวกับการสร้างล้วนๆเลยครับซึ่งการสร้างก็เป็นหนึ่งในส่วนประกอบหลักของการทำ map RO Builder เนี่ยเขาสร้างรายได้ได้มหาศาลจากการที่เขาทำคอมมิชชั่นหรือก็คือการไปเป็น Builder ให้กับ map ดังๆหลาย map และเขาก็มี map เป็นของตัวเองหลาย map เลยครับซึ่งมันก็ทำเงินให้เขาได้เยอะมากๆ หากใครที่กำลังอยากเรียนรู้เทคนิคการสร้างหรือเทคนิคการปั้นโมเดล ผมแนะนำช่องนี้เลยครับไม่เพียงแค่ทำคลิปสอนเทคนิคการสร้างเท่านั้น ช่องเขาเนี่ยครอบคลุมเรื่องเทคนิคการทำ map ให้น่าสนใจอีกด้วย เช่น สอนวิธีหาเงินให้ได้เยอะๆจากการขาย game pass ใน map สอนการจัดวางโมเดลใน map ว่าจัดวางยังไงให้คนเล่นอยู่ใน map เรานานๆ และเขาก็ยังทำคลิปวิเคราะห์ map ที่ FC ทำอีกด้วย ว่าควรพัฒนาตรงไหนบ้าง ก็เป็นช่องที่น่าสนใจนะครับ เหมาะสำหรับทั้ง Builder และ Scripter เลย หรือสำหรับใครที่ไม่ต้องการความรู้แต่อยากจะดูเพื่อ Entertain ก็เหมาะเช่นกันครับ ช่องนี้เขามีคลิปแนว Entertain เยอะอยู่ อันดับที่ 7 นะครับ ก็คือ Smarty RBX ครับ ช่องนี้หลักๆ ไม่ได้เน้นที่การเขียนสคริปต์อย่างเดียวครับ Smarty RBX เนี่ยเขาทำคลิปส่วนใหญ่จะเป็นเกี่ยวกับ mindset หรือว่าเทคนิคที่ควรรู้สำหรับ Roblox Developer คลิปสอนเขียนสคริปต์ก็มีครับ แต่ว่าไม่ได้เยอะมาก ซึ่งการที่เราจะเป็น Developer ที่เก่งได้เนี่ย เราจำเป็นต้องรู้ mindset หรือว่าเทคนิคที่ช่วยให้เราพัฒนา map ได้ดีขึ้นด้วย เรื่องพวกนี้ไม่ค่อยมีใครสอนกันสักเท่าไหร่ครับ ส่วนใหญ่ที่เห็นเขาสอนกันเนี่ยก็จะมีแค่พวกการปฏิบัติเนาะอย่างเช่น การเขียนสคริปต์การสร้างการทำ GUI การทำแอนิเมชันซึ่งเรื่องที่จำเป็นไม่แพ้กันอย่าง mindset และจิตวิทยาของการทำ map เนี่ย เท่าที่ผมเห็นก็จะมีแค่ช่องเดียวที่เน้นเรื่องพวกนี้ นั่นก็คือ Smarty RBX ครับผม และเขาก็มีคอร์สสอนเขียนสคริปต์และสอนเทคนิคการพัฒนา map แบบที่น้อยคนจะรู้ด้วย อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจนะครับที่ทำให้ผมทำคอร์สสอนเขียนสคริปต์มาขายให้คนไทย อันดับที่ 6 เนี่ย ถ้าใครอยากดูคลิปที่สอนเขียนระบบทั้งระบบด้วยตัวเองทั้งหมด หรือสอนเขียนสคริปต์ map ทั้ง map เลย ผมแนะนำเลยครับ ช่องนี้ก็คือ Monster Dev นั่นเองครับผม ช่องนี้เนี่ยเป็นช่องที่ใส่ใจกับคนดูมากๆเลยครับ คลิปสอนแต่ละคลิปของเขาก็ไม่มีการกักความรู้อะไรเลย เขาสอนแบบอธิบายสคริปต์ทีละบรรทัดเลยว่าบรรทัดนี้ทำงานยังไง และใน description ของคลิปเขาเนี่ยก็มีแจกไฟล์ map ที่เขาทำในคลิปนั้น เพื่อให้คนดูเอาไปศึกษาต่ออีกด้วยครับหนึ่งในผลงานที่โดดเด่นของเขาก็คือ playlist สอนเขียนสคริปต์ map แนว Simulator ซึ่งผมก็ใช้ playlist นี้แหละครับเป็นต้นแบบในการสอนเขียนสคริปต์ map Simulator ในคอร์สของผมอีกด้วยครับสำหรับใครที่อยากดูวิธีเขียนสคริปต์ทำพวกระบบอะไรพวกนี้ก็แนะนำให้ไปติดตามช่องนี้เลยครับ อันดับที่ 5 เนี่ยเป็นคนไทยครับผม ช่องนี้มีชื่อช่องว่าสอนพ่อเล่นคอมครับ เจ้าของช่องเนี่ยเขาก็เป็นครูด้วยนะครับผม คลิปที่น่าสนใจของช่องนี้ก็คือคลิปที่เขาทำ map ใน Roblox Studio และเอาไปประยุกต์กับการสอนนักเรียนของเขาครับ และที่น่าสนใจอีกก็คือเขาทำคลิปสอนเขียนสคริปต์ระบบที่เจ๋งๆไว้เยอะเลยครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเขาก็ทำคลิปสอนเขียนสคริปต์ map แนว Tower Defense ด้วยครับผม ก็สำหรับใครที่สนใจทำ map Tower Defense นะครับก็ไปติดตามคลิปเขาไว้เลยครับ อันดับที่ 4 ก็เป็นคนไทยอีกครับผมช่องนี้ใครๆหลาย ๆ คนก็น่าจะรู้จักกัน เพราะว่าช่องนี้เรียกได้ว่าเป็นตำนานของวงการ Youtuber ไทยเลยครับ ช่องนี้ก็คือลุงพีนั่นเองครับผมลุงพีเนี่ยอาจจะไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับ Roblox Studio เป็นหลักนะ เพราะว่าส่วนใหญ่เขาทำคลิป cast เกมเป็นปกติอยู่แล้วครับ แต่ก็มีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับที่เขาทำ map Roblox และเขาก็ทำคลิป devlog ไว้นะครับบันทึกว่าใน map Roblox ที่เขาทำเนี่ยเขาทำยังไงบ้างนะครับผมและเขาก็ทำคลิปสอนทำตัวละครจากอนิเมะนะครับไว้เยอะเลยนะครับก็ลองไปดูกันได้นะครับแล้วก็ยังมีสอนเขียนสคริปต์ map แนว One Piece อีกด้วยนะครับถ้าใครสนใจทำ map แนวอนิเมะเนี่ยก็แนะนำว่าให้ไปดูคลิปเขาเลยครับ อันดับที่ 3 เรากลับมาที่ชาวต่างชาติบ้างครับผม ช่องนี้เนี่ยเป็นช่องที่ทำให้ความรู้ทางด้านการเขียนสคริปต์ของผมเนี่ยมันก้าวไกลกว่าคนอื่นมากๆเลย ช่องนี้ก็คือ b r i c y นั่นเองครับผม ช่องนี้เป็นช่องที่ทำคลิปเกี่ยวกับการเขียนสคริปต์ Roblox ขั้นสูงครับ เรื่องที่ยากๆอย่างเช่น Object Oriented Programming หรือว่าการเขียนโปรแกรมเชิงวัตถุเนี่ย ผมก็รู้จักเป็นครั้งแรกจากช่องนี้ครับ และเขาก็มีคลิปสอนเขียนสคริปต์ map แนว Tycoon โดยใช้ Object Oriented Programming อีกด้วยครับผม ถ้าใครสนใจทำ map แนว Tycoon และอยากใช้ OOP เนี่ยผมก็แนะนำให้เรียนรู้จากช่องนี้เลยครับ แล้วก็อันดับที่ 2 ครับก็คือ Alvin Blocks ครับผม ช่องนี้เป็นช่องแรกที่ผมศึกษาเรื่อง Roblox Studio เลยครับ เขาทำคลิปสอนเขียนสคริปต์มาตั้งนานมากๆเลยครับ ซึ่งเนื้อหาส่วนใหญ่ของเขาจะสอนเขียนสคริปต์ระดับพื้นฐานถึงกลางๆครับ จะไม่ขั้นสูงเท่ากับ b l i c y และช่องนี้เขาก็สอนทำ map แนว Piggy และปัจจุบันก็มีการสอนทำ map แนว Tycoon อยู่ด้วยครับสำหรับใครที่สนใจจะทำ map แนวที่ผมกล่าวมาเนี่ยก็ไปติดตามไว้เลยครับ และก็อันดับที่ 1 นี้นะครับ เป็นช่องคนไทยที่สอนเกี่ยวกับ Roblox Studio ที่กำลังเติบโตเลยครับ เขาเป็นคนที่มีจุดประสงค์ที่จะเปลี่ยนวงการ Roblox Studio ไทย จากที่ผู้คนนิยมใช้ free model free script เปลี่ยนมาเป็นการเขียนสคริปต์ด้วยตัวเองแทน ก็เป็น Youtuber เพียงไม่กี่คนในวงการ Roblox Studio นะครับที่ไม่ได้ทำคลิปเพื่อยอดวิวเท่านั้น แต่ทำคลิปเพื่อให้คนที่ติดปัญหาเขียนสคริปต์เองไม่ได้ ให้สามารถเขียนสคริปต์ได้ด้วยตัวเองครับ จุดเด่นของช่องนี้เนี่ยก็คือเขานำความรู้เกี่ยวกับ Roblox Studio จากต่างชาติที่คนไทยไม่สามารถเข้าถึงได้ มาบอกให้คนไทยรู้และนำไปใช้ครับ ช่องนั้นก็เป็นใครไปไม่ได้ครับ นอกจาก BoatDev นั่นเองครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Youtuber ที่เกี่ยวกับ Roblox Studio ที่น่าติดตามในปี 2024 ใน 8 อันดับที่ผมกล่าวมาเนี่ย ผมก็คิดว่าน่าจะมีใครหลายคนแหละครับที่ไม่สามารถเข้าใจภาษาอังกฤษได้ แล้วก็ไม่สามารถไป ดูคลิปของชาวต่างชาติที่ผมกล่าวมาได้ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ค่อยๆศึกษาไปทีละนิด อาจจะดูคลิปเขาเพื่อความบันเทิงก็ได้นะครับ หรือว่าจะดูคลิปคนไทยที่ผมกล่าวมาแทนก็ได้นะครับ หรือถ้าใครไม่อยากติดตามยูทูบเบอร์คนอื่นเลย แบบว่าไม่อยากติดตามยูทูบเบอร์เยอะเพราะว่ากลัวการแจ้งเตือนมันจะเด้งมาในโทรศัพท์รัวเกินไปอะไรประมาณเนี้ยผมก็แนะนำให้ติดตามอยู่แค่ช่องเดียวครับ ก็คือ BoatDev นั่นเองครับผมเพราะว่า BoatDev เนี่ยก็เป็นคนไทยเนาะและเขาก็เอาความรู้จากต่างชาติเนี่ยมาบอกให้คนไทยเป็นภาษาไทยด้วยนะครับก็เหมาะสำหรับทุกคนเลยนะครับที่สนใจเกี่ยวกับ Roblox Studio นะครับไม่เพียงแค่ Scripter เท่านั้นนะครับใครที่เป็นพวก Builder เป็น Animator หรือว่าเป็น UI Designer ก็ติดตามช่องนี้ได้ครับเพราะว่าความรู้ที่ช่องนี้จะเอามาบอกเนี่ยไม่ได้มีเพียงแค่ Scripting เท่านั้นนะครับในอนาคตจะมีความรู้อื่นอีกนะครับอย่างเช่น Builder หรือว่าจะเป็นจิตวิทยาในการสร้าง map อะไรประมาณนี้นะครับเขาก็เอามาบอกหมดทุกอย่าง เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมไปติดตามนะครับ BoatDev